ถ้าเกิดพี่เนี่ยเคยสร้างแบรนด์ที่หนึ่งและประสบความสำเร็จด้วยตัวของพี่ พี่ต้องสร้างแบรนด์ที่สองให้เกิดได้
ส่วน
เราก็เป็นขายตรงที่ต้องเรียกว่าพัฒนารูปแบบที่ทำให้คนไทยมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นเจ้าของจริงๆ ซึ่งมีบริษัทเดียวในโลกนะคะบริษัท
ในโลกเลยเหรอครับ
ขายตรงอื่นจะไม่ได้ใช้วิธีการนี้เลย
คุณหมอต้อยโตมายังไงครับเด็ก
โตมายังไงล่ะคะคุณแม่เป็นครูคุณพ่อเป็นทหารอากาศแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นคนชั้นกลางที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่เผอิญว่าได้ไปเรียนในโรงเรียนที่ลูกคนรวยเขาเรียนกันอย่างที่ได้มาแต่
ๆครับ โรงเรียนอะไรครับ อ่าครับ
นะคะที่โรงเรียนเนี่ยทำให้พี่มีความรู้สึกว่าพี่รู้จักรุ่นพี่รุ่นเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นเจ้าของสินค้าตระกูลที่แบรนด์ดังๆพี่ก็มีความรู้สึกว่าเขามีความมั่นคงจริงๆนะทุกๆวินาทีเนี่ยมันเหมือนกับมีเงินไหลเข้ามาหากระปุกออมสินของครอบครัวของเขาตลอดไปพี่ก็สอบเข้าคณะแพทยศาสตร์จุฬา
ครับ ครับ
นะคะก็เรียนหมอไป6 ปีด้วยความสุขไม่ได้คิดเรื่องธุรกิจเลยพอจบแล้วก็ต้องเลือกเฉพาะทางตอนนั้นก็ชอบอยู่2อย่างเท่ากันเลยคือชอบสูตินรีเวชแล้วพี่ก็ชอบผิวหนังหรือ
ครับ ครับ
skin ก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
แล้วเลือกอะไรครับ
เลือกสูตินรีเวช ที่อยากเรียนผิวหนังด้วยไม่ใช่ไม่อยากเรียนเพราะฉะนั้นความที่อยากเรียนค้างอยู่ในใจเนี่ยถึงแม้ว่าจะเรียนสูเนี่ยก็เอาหนังสือที่เกี่ยวกับผิวหนังตำราผิวหนังเนี่ยมาดู
อืม ครับ ครับ
แล้วพี่ก็มีรุ่นพี่ที่เคารพนับถือเนี่ยเป็นคุณหมอผิวหนังตอนสมัยนู้นเนี่ยยังเป็นนักศึกษาแพทย์ตอนเย็นๆพี่เขารักษาคนไข้ก็ขอเข้าไปดูด้วย พี่เขารักษาคนไข้ยังไงหน้าอย่างนี้พี่เขาดูยังไงหน้าอย่างนี้พี่เขาให้ยาอะไรอย่างเงี้ยดูจนต้องเรียกว่าในแง่ของทักษะละเก่งอะ พอจบแล้วก็ไปเป็นหมอสูช่วงนั้นก็แต่งงานกับคุณหมอด้วยกันนะคะ
ครับ
เราก็เปิดคลินิกเล็กๆเราก็มีการเปิดแผนกเล็กๆรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องหน้าตาแล้วเราก็ใช้ห้องแลบเล็กๆที่ทำในบ้านเนี่ยนะคะผลิตไอ้ตัวเวชสำอางที่ใช้สำหรับคลินิกของเราเองตอนนั้นก็มีครีมกันแดดที่กันทั้งรังสี
ครับ
A และกันทั้งรังสี B เก๋มากว่ายังไม่มียี่ห้ออื่นมีนะคะตอนแรกยังไม่ได้ทำเป็นขายตรงนะคะรักษาคนไข้ที่คลินิกก่อนนี่คนไข้ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
คนไข้ก็เชียร์หมอทำออกมาเป็นยี่ห้อของตัวเองสิคะแล้วไปวางตามร้านนี่ตอนนั้นเขาก็มีด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์นี่อะไรเงี้ยแต่ของคุณหมอเนี่ยดีนะใช้แล้วดีจนกระทั่งไอ้ความรู้สึกไม่เคยอยากเป็นเจ้าของกิจการเลยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมา
ครับ
ว่าแล้วก็เตรียมตัวอย่างดีเลยไปขอนัดคุยกับห้างด้วยความหวังว่าเราน่าจะมีสิทธิ์นะเพราะว่า Product เราดีแล้วคนไข้เราก็เยอะแต่ปรากฏว่าพอคุยกับห้างแล้วเนี่ยมันก็เลยรู้ว่าทำไม่ได้เราก็ตัดสินใจเปิดบริษัทขายตรงบริษัทแรกซึ่งก็ไม่ใช่กิฟฟารีนนะคะแต่เป็นบริษัทที่เราก็ขายเวชสำอางแล้วต่อมาเราก็มีโรงงานที่ผลิตไอ้นั่นไอ้นี่มากขึ้นเรื่อยๆ2 ปีแรกเนี่ยพี่ต้องยอมรับว่าพี่เริ่มธุรกิจแบบพี่ไม่รู้อะไรเลย
ครับ
เราไม่เคยคิดว่าในชีวิตเราจะได้จับเงินมากขนาดนั้น9 ปีแรกเนี่ยถ้าถามถึงรายได้มันก็คือไหลมาเทมาแต่ว่าถามว่ามันจะมีปัญหาต่อไปไหมมีแน่ๆ
ครับ
มีแน่ๆเพราะว่า ถ้าแก้ปัญหา3เรื่องไม่ได้เนี่ยจะยุ่งมาก
คือเรื่องอะไรบ้างครับ
1คนไทยยังไม่ค่อยเชื่อสินค้าไทย
อืม
เนี่ยต้องเรียกว่าตอนจะเปิดกิฟฟารีนคิดเลยว่าเรื่องนี้จะแก้ไม่ได้ไม่มีทางเกิด
ครับ
2เนี่ยคนไทยเนี่ยจะมองว่าสินค้าขายตรงเป็นของไม่ดี
อืม
แพง คุณภาพต่ำเพื่อจะเอาเงินมาให้นักขาย
ครับ ครับ
3เนี่ยคนไทยไม่ชอบเดินขายของอะ
อืม
3ข้อเนี่ยถ้าแก้ไม่ได้พี่ก็เปิดบริษัทใหม่ก็อยู่ไม่ได้ แต่ตอนที่พี่ออกมาน่ะนะคะก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันละ
ครับเอาหมายถึงว่ามีการ
นะคะ หย่าร้างขึ้นมา
หย่าร้างกับ
ก็มีส่วนแบ่งเงินสดก็ได้มา100 ล้าน
ครับ
นะคะพี่อุตส่าห์ไปเรียนที่ MMP ที่จุฬานะคะ
MMP คืออะไรครับ
คล้ายๆมันเป็นหลักสูตรคล้ายๆมินิ MBA เผอิญว่ามีชั่วโมงหนึ่งที่เขาเชิญรองผู้ว่าแบงค์ชาติมาบรรยาย
ครับ
เรื่องแนวโน้มเศรษฐกิจในปีหน้าตอนนั้นนะคือปีพ.ศ. 2538 พี่ก็เดินไปหาท่านตอน Coffee Break แล้วก็ไปยื่นนามบัตร พี่ก็เล่าเลยนะบอกว่าออกมาจากบริษัทนี้มีเงินลงทุนเท่านี้วันนี้อยากจะเปิดโรงงานแล้วก็อยากจะทำบริษัทขายตรงอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยจะเปิดในอีก 4-5 เดือนข้างหน้านี่แหละหนูอยากขอคำแนะนำถ้ารองผู้ว่าแบงค์ชาติท่านก็มองหน้าพี่แบบมองแบบจ้องเลยนะท่านบอกว่าหมอครับหมอเนี่ยก็อายุพอๆกับลูกผมแล้วนะ
ครับ
หมอตั้งสติให้ดีนะแล้วฟังผมพูดให้ดีเลยปีหน้าเศรษฐกิจประเทศไทยจะแย่
อืม
เก็บเงินเอาไว้เลี้ยงลูกดีกว่าพี่ก็อึ้งไปเลยนะเอ๊ะแต่ว่าตอนนั้นตั้งใจจะเปิดแล้วอะแต่พี่ก็นั้นพี่ก็กลับมาบ้านนะแล้วพี่ก็นอนคิดอยู่3 คืนนะเชื่อท่านดีหรือเชื่อตัวเองดีในที่สุดพี่ก็คิดว่าชีวิตเป็นของเราอะมันก็แค่ชีวิตเดียวถ้าเราไม่เชื่อตัวเราเองแล้วเราจะเชื่อใคร มาสร้างโรงงานสร้างนั่นสร้างนี่แล้วเงินมันก็หมดที่น้ำตาตกในนะเพราะว่ามันเหลือเงินอยู่500แต่พี่ไม่สามารถบอกใครได้เลยวันที่เปิดบริษัทเนี่ยแล้วพี่ยืนอยู่หน้าคน 5,000 คนบนเวทีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่พูดได้คือว่าหมอสัญญาว่าหมอจะดูแลทุกคนอย่างดีที่สุดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเท่านี้เลยแล้วก็เดินลงมา วันรุ่งขึ้นไปประกันชีวิตบอกเขาบอกว่าคุณช่วยคิดเบี้ยมาได้ไหมถ้าปีแรกนี่ตายเนี่ยขอกรมธรรม์ที่จ่ายมา40
ครับ
ล้าน
ครับ
แล้วพี่ก็ไปเขียนพินัยกรรมบอกว่าถ้าเกิดพี่ตายนะในปีแรกเนี่ยนะไอ้40 ล้านเนี่ยให้พนักงานประจำที่มาอยู่ด้วยเนี่ย3 เดือนของเงินเดือนแล้วก็ให้สมาชิกที่เป็น
ครับ
member เนี่ย3 เดือนของรายได้ที่เขาได้รับในเดือนสุดท้าย
ครับ
เผื่อว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะเขายังมีเวลาตั้งหลักพี่เอาเงินเกือบ100 ล้านให้สร้างโรงงานเกือบหมดเลยพี่เลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทุกมุมโลกที่สามารถ declare ได้ว่าซื้อมาจากบริษัทไหนสิ่งที่พี่มองก็คือว่าพี่บอกประชาชนไทยว่าวัตถุดิบเครื่องสำอางวัตถุดิบเสริมอาหารเนี่ยมันไม่ค่อยมีในเมืองไทยหรอกพี่กล้าซื้อวัตถุดิบที่ต้นทุนไม่ถูกเลย
อ่า ครับ
มาจากที่ที่แบรนด์เนมดังๆทั่วโลกเขาซื้อใช้กันน่ะแต่พี่เอามาผลิตในโรงงานของเราเนี่ยวิจัยและพัฒนาสูตรให้มันเหมาะกับหน้าตาผิวพรรณอากาศและความต้องการของคนไทย
อืม ครับ ต้นทุนมันก็ต้องสูงสิครับ
ถูกใช่ค่ะของในโลกนี้มันจะถูกหรือจะแพงเนี่ยขึ้นกับ2อย่างนะคะ
คืออะไรบ้างครับ
1ขึ้นกับต้นทุนวัตถุดิบและกระบวนการผลิตและเทคโนโลยี
ครับ ครับ
กับ2 เจ้าของอ่ะจะเอากำไรมากหรือเอากำไรน้อย
อืม
แต่สำหรับพี่ทำเครือข่ายอ่ะพี่ก็มองว่าพี่ไม่ได้คิดแบบจะเอากำไรเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกิฟฟารีนก็จะมีกำไรต่อชิ้นแค่ 5% ทำให้เราได้ volume
อืม
ได้ปริมาณการขายและคนทั้งประเทศก็จะได้ใช้ของที่ดีจริงๆไม่ต่างกับแบรนด์เนมเลยในราคาที่ถูกกว่ามากมาย ปีแรกเราก็มียอดขาย300กว่าล้าน
ครับ
ปีที่2เรากระโดดเป็น 1,500 ล้านในปีที่ฟองสบู่มันแตก
ซึ่งเป็นปีที่ธุรกิจเขาแย่กันหมดเลยแต่เรากลับยอดขายถีบขึ้นอีก5เท่าตัวครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคนอยากมีงานทำ
และ
พี่บอกว่าคู่แข่งเป็นเรื่องดีนะคู่แข่งเนี่ยทำให้เรามีชีวิตชีวาคู่แข่งทำให้เราไม่เฉื่อย คู่แข่งเป็นเพื่อนกันได้คู่แข่งไม่ใช่ศัตรู
ถามจริงๆครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับไอ้5 ล้านคนที่กำลังบริโภคกิฟฟารีนอยู่มีไปถึงต่างประเทศบ้างไหมครับ
5 ล้านคนนี้เฉพาะในประเทศไทยนะคะแต่เราส่งออกไปประมาณ30ประเทศทั่วโลก
เนื่องจากว่ามันเป็นเครือข่ายเดียวในโลกใช่ไหมครับเราสามารถเอาเครือข่ายนี้ไปบอกคนอื่นๆในโลกต่อไปได้ไหมครับเอาไปเครือข่ายนี้ไปไว้ในประเทศจีนเครือข่ายนี้ไปไว้ในอเมริกาได้ไหมครับ
ค่ะ เวลานี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีคนติดต่อเรามาหลายประเทศมากเลยนะคะจะขอ license กิฟฟารีนไปในอเมริกาในอะไรแต่เราเนี่ยยังไม่กล้าไปหลายประเทศมากด้วยเหตุผลที่เรียกว่าถ้าเราตามไปดูแลเขาไม่ได้เนี่ยเรากลัวแบรนด์เราจะเสียกัน
ครับ
เราไม่อยากจะไปเร็วมากเพราะว่าเราอยากจะดูแลแบรนด์ของเราให้ดีและเราอยากจะเลือกผู้ที่แน่ใจว่าจะสามารถดูแลแบรนด์ของเราได้
และตอนที่คุณหมอทำธุรกิจอย่างนี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับที่รู้สึกว่าเป็นผลกระทบต่อสภาพจิตใจเราพอสมควรเลย
ถ้าถามตรงๆวันนี้นะคะพี่ไม่เคยกลัวอะไรเลยเท่ากับความไม่มั่นคงทางการเมืองพี่มองว่าเศรษฐกิจไม่ดีพี่ไม่กลัวกำลังซื้อไม่ดีเราสู้ได้นะคะแต่เรามองว่าถ้าเมื่อไหร่บ้านเมืองไม่เรียบร้อยถึงขนาดจลาจลเนี่ยไม่มีธุรกิจไหนอยู่ได้ คือกิฟฟารีนก็ต้องเติบโตนะคะเพราะว่าทุกคนต้องการรายได้ที่มากขึ้นพนักงานก็ต้องการรายได้ที่มากขึ้นนักธุรกิจก็ต้องการรายได้ที่มากขึ้นหน้าที่ของพี่ก็คือผลักดันแบรนด์ให้เข้มแข็งให้คนไทยมองว่าแบรนด์ของกิฟฟารีนเป็นแบรนด์ที่ไม่ทำร้ายเขาเป็นแบรนด์ที่มีผลิตภัณฑ์ที่ดีเป็นแบรนด์ที่คนไทยสามารถเข้ามาทำได้และมีความสุขในความอบอุ่นใจและมีรายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คืองานที่ต้องผลักไปข้างหน้า
มีเคล็ดลับไหมครับว่าควรจะต้องทำยังไงบ้าง
พี่มองว่าถ้าเราเป็นเจ้าของ Product เนี่ยนะคะในฐานะของคนที่คิดจะเป็นเจ้าของกิจการเวลานี้เนี่ยอย่า
อืม
centralization คืออย่ามองที่ตัวเองเป็นหลักอย่ามองว่าฉันมีอันนี้ของฉันดีฉันจะทำไอ้นี้ขายแต่ให้มองว่าวันนี้เนี่ยของที่ตัวเองมีเนี่ยตลาดยอมรับไหม
อืม ครับ
คนซื้อเขาจะเอาไหมให้ดูคนซื้อเป็นหลักอย่าดูตัวเองเป็นหลักพี่มองว่าวันนี้เนี่ยคนไทยต้องมี vision ของการเป็นเจ้าของกิจการให้มากไม่ใช่ vision ของผู้ผลิตต้องมีความรู้แบบบูรณาการทั้งการผลิตทั้งการตลาดแล้วก็รอบรู้เรื่องของความเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วของผู้บริโภคด้วย ที่ว่านะความสุขที่แท้จริงของคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารวยแค่ไหนแต่มันอยู่ที่ว่าเรายืนอยู่บนแผ่นดินนี้เนี่ยอย่างคนที่ได้รับความรักและความยอมรับที่แท้จริงไหม